บ่มีข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้องมีแต่ไข่
ว่าแต่แลงมาก็หาแนวกินโลดค่ะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินปลานึ่งแจ่วค่ะ แจ่วของเรามื้อนี้ก็สิใส่บักกอกนำเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ยามบักกอกเนาะค่ะ ยามนี้บักกอกป่าหลายหลายพอดีหมวยมีปลาส้มปลาตะเพียนยัดไข่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
จะเอามานึ่งใส่กับเห็ดฟาง เห็ดฟางก็มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องงามงาม แล้วก็มีกวางตุ้งนำค่ะ แต่ว่ากวางตุ้งนี่หมวยจะลวกเอาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากได้สีสวยๆ ขั้นตอนแรกก็เอาปลาไปนึ่งไว้ก่อนเลยค่ะพี่น้อง หม้อนึ่งก็ตะมุตะมิตามอัตภาพเนาะค่ะ เพราะว่าเราอยู่ออฟฟิศค่ะพี่น้อง มีแบบใดก็ใส่แบบนั้น หมวยก็สิใส่น้ำลงไปในหม้อค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็ใส่ปลากับเห็ดลงไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งปลานี่หมวยก็สิจับเวลาไปสิบห้านาทีเนาะค่ะ
ค่ะ
จากนั้นเราก็มาเฮ็ดแจ่วไว้เลยค่ะพี่น้องเครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น
เครื่อง
ผงนัว ปลาร้าตอน แล้วก็น้ำปูร้าพาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่เค็มบ่คาวแล้วก็หอมมันปูอ่อนๆเด้อค่ะบักกอกปลาของเราลงไปเนาะค่ะ
ตามค่ะ
ผู้ใดมักส้มมักบ่ส้มก็จัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมวยใส่ไปสองหน่วยค่ะ ชิมรสชาติความเผ็ดความนัวความเปรี้ยวตามต้องการล่ะก็ใส่ผักชีลงไปหรือว่าผักหอมป้อมเนาะค่ะพี่น้องก็คนๆให้เข้ากันอีกเทื่อนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมีต้นหอมเอาไปจีก็ใส่ได้เด้อค่ะ
ผู้ใด
เพิ่มความหอมไปอีก แต่ว่ามื้อนี้บ่มีค่ะพี่น้อง ใส่แต่ผักชีก็พอละค่ะ แซ่บคือกันค่ะ ส่วนผักกวางตุ้งของเราหมวยก็จะเอาไปลวกแต่ว่าลืมถ่ายเด้อค่ะ จากนั้นเราก็มาเปิดเบิ่งนึ่งปลาของเราค่ะ นึ่งปลาของเราก็สุกพอดีเลยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ
บอกเลย
ว่าเมนูนี้เข้าเบิดติ๊บแท้ๆจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูปลาส้มปลาตะเพียนยัดไข่หนึ่งกินกับแจ่วบักกอกด้วยค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนึ่งใส่เห็ดละกะนี่ ผักกวางตุ้งไว้ลวกเอาเพราะว่า ลวกเอาสีมันจะงามค่ะพี่น้องนี่ อืม มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน กองข้าว แจ่วแบบเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้องแจ่วบักกอกคืออยากกินเผ็ดๆปลาส้มปลาตะเพียนยัดไข่นี่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องกิโลละสามร้อยบาทส่งฟรีเด้อจ้ะ ให้เบิ่งมองไข่ก่อนเลยโอ้ พูนะ อันนี้ไข่เอามายัดนี่ก็เป็นไข่ของปลาตะเพียนแล้วก็ปลาจีนผสมกันเด้อค่ะ อร่อยมาก ปลานี่ก็มีทั้งแบบว่า ธรรมดาแล้วก็ยัดไข่ บางคนว่า ข้าวเหนียวหรือเปล่าอยู่ในพุง บ่มีข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้องมีแต่ไข่ บอก โอ้นะ ไข่แน่นๆเลย สมพอดีจ้ะ ไผมักทอดมักปิ้งกะ ตามเฮามักเลยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก ให้เบิ่งแจ่ว แจ่วบักกอก เผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดฟาง อืม ไข่แน่นๆเลยค่ะ ปลานี่ก็แล้วแต่รอบเด้อค่ะพี่น้อง บางรอบก็สองตัวโล บางรอบก็สามตัว บางรอบก็สี่ตัว อร่อย อ๋อ พี่น้อง พูดนะ บ่แม่นข้าวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่ ไข่นี่ก็ก่อนเอามายัด เราก็เอาไปเฮ็ดเป็นส้มไข่ปลาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าถ้า บ่เฮ็ดเป็นส้มไข่ปลาก่อน เพิ่นจะเน่าค่ะพี่น้อง อืม อืม เปรี้ยวนิดๆ มีรสชาตินัวๆนำ หอมกลิ่นกระเทียม อืม จ้ำแจ่ว กวางตุ้งหลายหลายพี่น้องอยู่ตลาด เหลืองอุ้ยห้วยอยู่ดอกเพิ่น อืมไข่ แน่นๆเลยค่ะ กินมือกะเปื้อนอยู่มือเจ้าของพี่ค่ะพี่น้อง เปื้อนอยู่เรือนพี่ล่ะ เนื้อปลา สีงามๆ อันนี้ก้าง ก้างบ่หลายเด้อค่ะพี่น้อง ก้างไม่ค่อยเยอะ แต่บ่แม่นว่าไร้ก้างเลยเด้อค่ะพี่น้อง ปลามันก็ต้องมีก้างเนาะจ้ะ อืม กินเมนูที่เราอยากกินเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ อยากกินหยังกินโลดจ้ะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ว่าแต่บ่เดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง อืม อร่อย แจ่วนี่ใส่น้ำปูร้าหลายก็บ่เค็มเด้อค่ะ บางคนเห็นแบบว่า เคยใส่ปลาร้าแล้วเค็มจั่งซี้แต่ว่าน้ำปูร้าเขาจะบ่เค็มส่ำปลาร้าเด้อค่ะ ต้องลองค่ะพี่น้อง ลองดู อืม แซ่บแรง สมัยนี้เนาะพี่น้อง คำพูดมันละเอียดอ่อน ถ้าเราบ่รู้จักเขาดีพอหรือว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเขาอะ อย่าฟ้าวตัดสินเขา คือบางคนอะ มาเห็นหมวยคลิปเดียวจั่งซี้ก็ตัดสินเราแล้ว ดูกันไปยาวๆหน่อยจ้ะ <laughs> ถ้าบ่มัก ก็แค่เลื่อนผ่านพี่น้อง ง่ายๆเลย อย่าเอาเวลาอันมีค่าเวลาเฮ็ดงาน มาเสียตรงนี้พี่น้อง คนเราอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกเนาะ จริงๆ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจดีๆให้กันมาโดยตลอดเนาะค่ะ แต่หมวยเชื่อว่า แต่หมวยก็เห็นอยู่ค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะมีแต่คนน่ารัก คนไม่น่ารักอะน้อยมากๆ บางคนก็แบบเห็นเราแค่คลิปเดียวสิ แต่ก็ปล่อยผ่านค่ะพี่น้อง ทุกคนต้องเจอ ธรรมชาติ เรื่องธรรมชาติ อืม กินข้าวสิเบิดติ๊บแล้ว ซื้อข้าวมาสิบห้าบาท แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ไป <coughs> แล้วเกิดการเสียหายคือ ร้านก็รับเคลมทุกกรณีเลยเด้อค่ะ อืม ส้มพอดี หมูก็ชวนไปกินเนื้อย่างอีกพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากินข้าวสิเบิดติ๊บหนึ่งอะ ปลาตัวใหญ่แฮง น่าจะประมาณครึ่งโลอะ ตัวนี้ อืม สุดยอด ปลาพี่น้องแซ่บคักจ้ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูปลาส้มปลาตะเพียนยัดไข่หนึ่งแจ่วเด้อค่ะพี่น้องเป็นแจ่วบักกอกนี่ ใส่บักกอกย่ามบักกอกเผ็ดๆเลยค่ะแจ่วมื้อนี้ส่วงๆมีคนถามเข้ามาอยู่ว่าพี่หมวยส่วงแปลว่าหยังบ่ส่วงแปลว่าหยังบ่ส่วงก็คือเป็นแบบภาษาอีสานเด้อค่ะพี่น้องแปลว่าประมาณว่าบ่สดชื่นจังซี่นะคะ อยากกินเผ็ดๆให้มันแบบว่า ตื่นให้มันสดชื่นสินะคะพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินมูมามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ